ล้างถ้วยเนี่ยเขาว่าล้างถ้วยเนี่ย มาก่อนกินของดีเด้อ เอ้ยให้ผู้เฒ่าตากแดดมา
งานวันเกิดของ
เดี๋ยวพ่อพ่อเด้อ
นะโมวันนี้ชาวช้างแสดงก็มากันทุกเชือกเลยฮะ
เอาพยาบาลมาจากไหน เริ่มเพิ่มเพิ่มเทแล้วไปยัง ได้หรือยัง
โอเค เจ้าของวันเกิดอยู่ตรงกลางครับ
จากโมงแล้ว อันนี้ตอนนี้ขณะนี้เวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีนะครับ บ่ายสามสามสิบสามนาทีเราเอา กินรอไปก่อนนะครับกินรอพี่น้องช้างยังไม่มาหมดนะครับ มาหลังล่างถวยเลย กินรอเพื่อนๆก่อนนะครับ
ช้างพลาย
รอเวลานะครับ ช้างเยอะไหมครับงานนี้งานช้างจริงๆ
กำแพงนาบูจีบนจอบเราไว้ ที่นั่นเลือกไอเลย โอ้ยอาคำจ้าส้วมกูได้แน่ <laughs> น้องกำแพงอยู่ตรงกลางฮะ
เอาพิธีกร
โอ้น้องกำแพงอยู่ข้างนี้น้องเจ้าของวันเกิดอยู่ตรงกลาง
ของแท้เนาะ หมุนไม่เห็นครับ
น้องนโม
นี่
นี่อันนั้นโมเม นี่อาหาร
อ๋อจะทำพิธีร้องเพลงเลยรอ
นี่นั่นนั่นนโม น้องนโม
น้องช้างมายังมาครบมาครบยัง รอก่อน
ประมาณ
ผมว่ายังมาไม่ครบ
สี่สิบเชือก
เหลือหลายอยู่
อันนั้นจะเป็นช้างพลายช้างพลายอยู่ฝั่งทางโน้นครับ
ร้องเร็วเอาพร้อมแล้ว โอ้เพิ่น
ช้างพลายมีมีช้างพลายเป็น
เพิ่นจะเกิดแล้ว
ช้างงาเนี่ยเป็นอาหาร
เอา เตรียมตัว
อาหารที่เขาจัดไว้ให้
นะโมตัสสะ วันเกิดเจ้าร้องเพลงเองได้บ่ ถ้าทำไมแม่แม่ เอาไปแม่ทีมานะครับ มาร้องเพลงร่วมกันครับ เปิดบอคือสีร้องสด ลองสุดบ่ได้ครับยันเพิ่นเอาไปจับแจว ลองสุดบ่ได้ยันเอาไปจับแจวหลับพ่อ เอาแห้งๆเลยเนาะ
เอามันตกใจหมา
มีได้ยินเด้อ
หมาก็แล่นน้ำพุ่นเอ้ยเนาะหมาก็ได้
ข้าวเปล่าเลยเพิ่นสิมา
หมาแล่นมาสร้างตกใจ
สิมีธุระธุรังไปทางอื่นนำ มาร้องเพลง บอกกินอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวพ่อเมียไปกินเลี้ยงเข้าไป แต่ห้องแต่แท้แล้วคุณคุยอยู่ทั้งไหนอ่ะ นี่เลย ตะกร้าก็นี่ ตามยังไม่มาหมดนะครับ รอพี่น้องก่อนเอ้ยยะ ลาไปหาย เอาให้แม่แม่พูดหน่อยนะครับดีใจไหมวันเกิดลูกชาย
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมงานวันเกิดน้องนโมวันนี้นะคะ ครบอายุสามขวบเต็มนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
มาแล้วมาแล้วตัวเล็กมาหลังเพื่อนเขา ถึงจะมาหลังแล้วมาแล้วแล้วเข้าไปข้างในเลยปุ่นเข้าไปข้างใน
เออดีใจมากที่พูดไม่ออกนะครับ
เออเร็วๆเข้าไปข้างในเลยสร้างหน่อยเข้าไปข้างใน
แม่เอฟ ซี พูดไม่ออกเลย
เออเข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในปุ่น
มีช้างเยอะอยากเยอะนะครับแม่แม่เอาภาพถ่ายเลยนะครับ
แต่เมื่อกี้หน้าเออง่ายคน เข้าไปเลยเข้าไปเออ
โอ้มาขวัญใจ
อ้าวมาครับมาแล้วมากันเยอะครับ
โอ้ขวัญใจกลับมาโอ้หลายเที่ยวนะครับหลายช้างเขาบอกว่า มันนำทัวร์ๆแล้ว ช้างหอยหายแล้วมัน ไปเบิ่งสั่ง
บุไม่ดื้อ
คอยว่าเห็นในงานนี่คอยว่าว่าถูกเลย
ตันไม่เซอตากลัวเลย
สร้างไว้เบิ่งสร้างไว้เด้อ มัวเห็นพอ พี่ก่อน ผูกไว้กันนะ ผูกไว้ก่อนผูกไว้ดีกว่า
อืม นี่กลุ่มช้างแสดง ไดมอนด์เออ นู่นนะมากันเยอะ นี่ นี่คือป้ายวันเกิดของน้องนโม ครบสามปีเต็มเบี้ย เอาผู้ใดจุดระเบิดระบาดนี่ <laughs> นู่นนะเออมีแต่ชุดสวยๆเลย น้องมิงก็มาครับ
ช้างเขาคอก ช้างข้างนอกก็มี ครบหรือยังเนาะ ประมาณหนึ่งร้อยเชือกนะครับ คำนวณดูแล้ว ช้างเต็มบ้านเต็มเมืองคน เอาผมมีรถไปตากแดดเลยวะ ยังเหลือยังเหลืออยู่ในก้นเลย ถูกเขียวท่านมา มาเลย เออ ถูกเขียวมากกว่าเอาขึ้นรถใช้บ้านเลย กินรอเพื่อนๆกันนะครับ พี่น้อง ยังมาไม่ครบนะครับ เดินบ้านว่ากว้างอยู่แล้วนี่ยังเต็ม ยังเหลืออยู่ท่านมากกับพี่ นะ ก็ชมมากเลยบอก ผู้ชมเอ้ยมาเถอะ ไหนก็ พูดว่าไหนจะบอก มาแล้วก็ ลองมาท่านไหน ลองในเพลงเดียวคือมันเกิดอะไรแค่เป็นเบอร์เดย์ ตอนนี้เลย ทาร้องทาร้องเพลงแค่เป็นเบอร์เดย์ ลูกไส้เพื่อนกัน ผู้ใดพระท่านมากกับเขาเฝ้าได้เด้อฝนสิตกก่อน เออ
มาแม่มาเลยมาเลยมาเลย มามา
มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะครับ
<coughs> ดีกำลังมาฮะ โอ้ทองคำทองแท่งมาแล
ที่ยังเหลือนะครับอยู่ข้างนอกนะครับ
้วทองคำทองแท่ง
ที่ยังเหลืออยู่นะครับกลางเดินเลยครับเออ เออผู้ใดมาท่านมายกมือขึ้นนะ โอ้โห ยังอีกห้าสิบเชือกนะครับยังไม่มา มายังไม่หมดนะครับอีกห้าสิบ อีกห้าสิบเชือกรอไปก่อนนะครับกินจุๆกันไปก่อนนะครับ ศึกษาบ่อย ให้ไวนะครับให้ไว
เอ๊ะ
เพราะว่าหมอลำเราจะออก สู่ด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ <laughs> ร้องเพลง
โอ้ย
อุ้ยพี่เช็ค พี่เช็ค พี่เช็ค รีบรีบกันนะครับ มาช้าอดอดนะครับ ผู้มากก่อนไก่ กินเรียบได้แล้วครับไปกินน้ำก่อนก็ได้ครับรอเพื่อน <laughs> ด้านแท้หรือว่า ไปกินน้ำก่อนก็ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ
โอ้วันนี้ สุขสันต์วันเกิดน้องนโมนะครับ
ช่องอ้ายแสนคำกับอิหล่าคำแพง
วันดีวันงาม
สวัสดีครับผม